วันนี้อยากจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ก็เลยไปแวะตลาดแล้วก็ซื้อเป็นผักบุ้งมา1กรัมนะครับ พอได้มาเสร็จเราก็จะมาหั่น นะครับ เป็น3ส่วนนะครับ พอหั่นได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ นำไปใส่จานพักไว้นะครับ แล้วก็จะมาทำการทุบกระเทียมหรือบุบกระเทียมนะครับ ก็จะเป็นกระเทียมจีน ผมใช้ประมาณ4กลีบ แล้วก็จะเป็นพริกจินดานะครับ ก็ประมาณ4เม็ด ก็จะบุบเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเม็ดใหญ่ก็สามารถที่จะซอยเป็นชิ้นเล็กสักหน่อยได้นะครับ แต่เราจะไม่สับนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสนะครับ โดยใส่พริกกระเทียมลงไป ใส่ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะใส่เป็นซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะตั้งกระทะให้ร้อน พอดีว่าลืมใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ พอกระทะร้อนได้ที่น้ำมันร้อนนะครับ เราใส่ ผัดลงไปเลยนะครับ ทั้งหมดลงไปเลยผัด กับไฟแรงนะครับ พอดีว่าเตาแก๊สไฟไม่แรงมากก็จะ ไม่ค่อยชาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถผัดได้นะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวน้ำที่อยู่ในผักบุ้งมันก็จะออกมา พอดีพอดีเลยนะครับ ก็จะดูไม่นองไม่มากเกินไป เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผักบุ้งมันก็จะสุกไปเรื่อยๆครับ ก็สีสันก็จะน่ากินแล้วมันก็จะกรอบด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ รสชาติก็จะกลมกล่อมกำลังดี เมนูผักบุ้งนี่เป็นเมนูง่ายๆที่เขากินกับข้าวหรือข้าวต้มนะครับ หรือจะกินเป็นกินเล่นก็ได้นะครับ ก็เป็นเมนูสุขภาพที่ดีครับ พอเสร็จเราก็จะจัดใส่จาน ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ